สบตากับฉันบอกฉัน
ฉันไม่เข้าใจเลยนะติ่ม ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
นี่คุณเพื่อน ตอนที่ยายเธอตกบันไดลงมาเนี่ย เธอไม่เห็นจริงเหรอ
ที่เธอคิดว่าฉันโกหกเหรอ
เปล่าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นฉันก็แค่แปลกใจว่าอย่างน้อยเนี่ยเธอน่าจะจำอะไรได้บ้างหรือไม่ก็ได้ยินเสียงอะไรก็ได้อะ
นั่นสิ ฉันก็แปลกใจ
คุณสายไหมคะ มีคนมาพบค่ะ
คุณพรรษา
สวัสดีครับคุณสายไหม
ตามมาถึงนี่เลยเร็วคุณเพื่อน คุณสาเป็นไงมาไงครับมาที่นี่ได้โหทำไมไม่โทรบอกพวกเราก่อนล่ะเราจะได้แบบเตรียมตัวต้อนรับ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับ <laughs> ผมเสียใจด้วยนะครับเรื่องแม่เลี้ยงสายคำ
ค่ะ
รู้นะไม่ใช่มาเรื่องคุณยายอย่างเดียวใช่ไหม
ผมเป็นห่วงคุณไหมนะครับ ผมไปหาคุณที่คุ้มสายคำแล้วไม่มีใครอยู่เลย แล้วคุณเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะแต่ว่าตอนนั้นฉันไม่ค่อยสบายอะค่ะที่บ้านเขาก็เลยรีบพาฉันกลับมารักษาตัวที่กรุงเทพ แต่ว่าคุณพรรษามาก็ดีแล้วนะคะเพราะว่าฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณพอดีเลย ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ ว่าทำไมคนในบ้านฉัน ถึงอยากจะเผาหีบใบนั้นนักหนา
ก็เพื่อทำลายหลักฐานยังไงล่ะครับ
นี่คุณหมายความว่ายังไงคะ นี่คุณกำลังกล่าวหาว่า คนในบ้านฉันเป็นคนร้าย เป็นฆาตกรฆ่าคนงั้นเหรอคะ คุณมีหลักฐานอะไรคะ
คุณดูนี่ครับ ผมพบมันในหีบ ดีที่ผมเก็บแยกออกมานะครับ ไม่งั้นก็อาจจะโดนไฟไหม้ไปด้วย ผมสันนิษฐานว่า มันอาจจะเป็นของคนร้าย ที่ทำตกไว้ขณะลงมือ
แต่ว่ามันอาจจะเป็นของคนตายก็ได้นะคะ
คนตายไปแค่นางรำธรรมดาคนหนึ่งนะครับ และผมก็คิดว่า ชาวบ้านทั่วไปก็ไม่อาจมีสิ่งของแบบนี้ไว้ครอบครอง นอกจาก คนระดับเศรษฐี
คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
คุณแม่
คุณเดือนวาด
มีธุระอะไร
คุณมาก็ดีแล้วล่ะครับ คุณพอจะเคยเห็นทับทิมเม็ดนี้บ้างไหมครับ
ทับทงทับทิมอะไรกันฉันไม่เคยเห็น แล้วเรื่องอะไรฮะคุณต้องบอกยายไหมด้วยอ่ะ คุณจะเจออะไรเนี่ยมันก็เรื่องของคุณไม่เกี่ยวกับคนในบ้านหลังนี้เชิญคุณออกจากบ้านฉันได้เลยและต่อไปนี่นะ ก็อย่ามาก่อกวนคนในบ้านหลังนี้อีก ที่นี่ไม่ยินดีต้อนรับ เชิญ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณภาษาครับ
เป็นไงบ้างครับหมวดได้เรื่องไหมครับ
เราคงต้องมีข้อมูลอะไรให้มากกว่านี้ คุณใหม่เขาถึงจะเชื่อแล้วก็ยอมร่วมมือ แต่ตอนนี้ เธอคิดว่าผมปักปำครอบครัวเธออยู่สิ
แล้วเราจะไปหาข้อมูลที่ไหนล่ะครับหมวด ที่ยายมาลัยบ้างนั่นเหรอครับ
มันต้องมีสิ ฆาตกรอ่ะ ต้องอยู่ในบ้านหลังนี้แน่ๆ
คุณเพื่อน นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะทำไมถึงทะเลาะกันได้นี่เขาสาดมาที่นี่เพราะเขาเป็นห่วงเธอนะ
เขาไม่ได้ห่วงฉันหรอก ห่วงอย่างอื่นมากกว่า
ห่วงอะไร
มันจะห่วงอะไรก็ช่างมัน
คุณแม่
ไอ้ตำรวจเนี่ย มันคอยแต่หาเรื่องจับผิดบ้านเรา แม่ไม่ชอบที่หน้ามัน
เขาแค่ทำตามหน้าที่เท่านั้นนะครับ
บ้านหลังนี้ไม่มีหน้าที่อะไรมันต้องทำ ต่อไปนี้เนี่ยนะฉันสั่งเลยนะว่าห้ามแกคบกับมันเด็ดขาด อย่าให้ฉันเห็นว่ามันมาที่นี่เด็ดขาดจำเอาไว้
คุณแม่คะ
ไม่ต้องพูดทั้งนั้นคำสั่งคือคำสั่ง
ไหมรอฉันด้วย ไหมใจเย็นๆนะ
คุณคิดว่าคุณจะรอดไปได้อีกนานสักแค่ไหน เวรกรรมมีจริงนะ ยังไงวันหนึ่งกรรมต้องตามมาตอบสนองคุณแน่
นี่ ถ้าคุณจะอยู่เฉยๆแล้วไม่ต้องพูดอะไรมาก ฉันจะรู้สึกดีมากเลยนะ
แต่ผมอยู่เฉยมานานแล้วนะ แล้วตอนนี้ผมก็เบื่อ เบื่อกับเรื่องบ้าๆนี้เต็มที เบื่อจะต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับฆาตกรในบ้านหลังนี้
นี่ ถ้าเบื่อนะ ก็ไปตายซะสิจะอยู่ทำไม
นี่คุณ
ทำไม จะทำไมฉัน มันเป็นทางเดียวไม่ใช่เหรอ ที่คุณจะหลุดพ้นจากเรื่องบ้าๆที่คุณว่านี่ไง เพราะตราบใดที่คุณยังไม่ตาย อย่าหวังเลยนะ ว่าฉันจะปล่อยคุณไกลหูไกลตา เพราะไอ้เรื่องบ้าๆมันต้องอยู่ในบ้านหลังนี้เท่านั้น
โอ้โห วัดนี้ดูร่มรื่นน่าบวชดีเหมือนกันนะครับหมวดครับโอ้โห บรรยากาศเย็นสบายดีครับ
หลวงพ่อครับ
พรรษา นี่มายังไงมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมมาทำธุระที่กรุงเทพนะครับ ก็เลยแวะมากราบหลวงพ่อ
กระผมเป็นลูกน้องใต้บังคับบัญชาของหมวดครับ
เจริญพรเถอะโยม นี่คงมีธุระสำคัญมาก ถึงได้ทิ้งงานทิ้งการมาถึงที่นี่ ทั้งเจ้านายทั้งลูกน้อง
หมวดเคยเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อเป็นคนเมืองเหมือนกันบ้านเดียวกับผมแต่ทำไมผมไม่เคยเห็นท่านเลยล่ะครับ
อาตมามาจำวัดอยู่ที่นี่ร่วม20 ปีแล้วไม่ได้กลับไปเชียงใหม่อีกเลย
แล้วทำไมหลวงพ่อไม่กลับไปบ้างล่ะครับ คือพวกกับผมจะได้นิมนต์ให้ไปช่วยกันปราบผีครับ เพราะว่าผีที่คุ้มสายคำนี่มันดุเหลือเกินครับหลวงพ่อ
คุ้มสายคำ
หลวงพ่อรู้จักด้วยเหรอครับ
คุ้มสายคำ ถูกปกคลุมด้วยความอาฆาตพยาบาทมานานเหลือเกิน แต่ถ้าหากว่าละความพยาบาทได้ คุ้มสายคำก็จะกลับมามีแสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง
หลวงพ่อหมายถึง การฆาตกรรมนางรำที่คุ้มสายคำ เกิดจากแรงอาฆาตพยาบาทอย่างนั้นเหรอครับ เขาแค้นอะไร ถึงกับต้องฆ่ากันอย่างทารุณขนาดนั้นน่ะ แล้วหลวงพ่อพอจะทราบไหมครับ ว่าใครเป็นคนฆ่า
อาตมาละแล้วซึ่งกิเลสทางโลกทั้งปวง กรรม ย่อมตกเป็นของผู้ก่ออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนอย่างโยมสายคำ
หลวงพ่อรู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับแม่เลี้ยงสายคำด้วยเหรอครับ
แล้วเรื่องหีบล่ะครับ หีบที่มีร่างเอื้องจันทร์นะครับ
อาตมาบอกได้แต่เพียงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันยังไม่จบ และที่มันไม่จบ ก็เพราะว่าการจองเวร
แล้วใครจองเวรใครล่ะครับ
หรือว่าเอื้องจันทร์กำลังจองเวรแม่เลี้ยงสายคำอยู่ แน่ๆเลยครับงานนี้
แล้วเอื้องจันทร์เป็นใครล่ะครับ เขาเกี่ยวข้องอะไรกับแม่เลี้ยงล่ะครับ
คนเราย่อมมีกรรมต่อกัน ถึงแม้ว่าสังขารจะดับ ก็ใช่ว่ากรรมจะดับตาม